สวัสดีทุกคนค่ะ
เป็นนักแสดงที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลเขาบอก
มาเวลเหรอ
เพราะว่าใครไม่แกร่งก็อยู่ไม่ได้อะค่ะ
ว้า ว
ได้เป็นไงครับในสุดวันนี้เราก็ได้ฉายหลังจากที่วันนั้นเราพูดไปแล้วว่ามีใครบ้างเป็นไงบ้าง
ได้ชมกันแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
สนุกไหมคะ ขอเสียงหน่อยสิคะ
สนุกจนเหนื่อยเลย
รู้สึกไงว่าจักรวาลพี่เติ้ลได้ on air ขึ้นจอ
ดีใจดีใจดีใจแล้วก็เมื่อเช้าพอดีได้ไปแบบดู feedback คนดูที่เขามาดูรอบแรกกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ happy มาก มันได้อย่างที่เราตั้งใจที่อยากให้หนังเรื่องนี้มันมอบให้จริงๆ มันทั้งเสียงหัวเราะความสุขรวมถึงแรงบันดาลใจในการแบบ เขาจะอยากมีพลังในการใช้ชีวิตต่อไปอะ นี่ตอนแรกพูดกันนี่น้ำตามาเลยตอนที่แบบว่าสัมภาษณ์ feedback ใช่ อะไรนะคะ
กดดันเหมือนกัน
คือแค่ไม่แน่ใจว่าวิธีการของเราที่เราเลือกเล่าเรื่องแบบเนี้ย มันจะไปถูกใจคนดูหรือเปล่า เพราะว่ามันก็มีความสุ่มเสี่ยงอะไรบางอย่างอยู่ว่าเขาอาจจะไม่ค่อย get หรือไม่ค่อยชอบทางนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยเฉพาะคุณพ่อคนนี้ค่ะ คุณอเลสคิมเนี่ย
อ่ะไม่งั้นเริ่มจากคุณอเล็กคิมเลยเราเอาเขามาทำอะไรครับเนี่ย
spoil ไม่ได้
ปูยี่ปูยำค่ะ อันนั้นเธอ
แต่ว่าอย่างที่บอกก็คือ เขาได้ทำในสิ่งที่ก็เชื่อว่าเขาไม่เคยทำในชีวิต แล้วเขาก็เชื่อเราในการทำทุกอย่างแบบถวายหัว จริงๆไม่ใช่แค่เก่งอะค่ะ ทุกคนในที่นี้ถ้าใครได้ดูหนังก็คือเขายอมถวายหัวเพื่อหนังเรื่องนี้จริง ๆ เพื่อให้แบบเพื่อให้คนดูมีความสุขอะค่ะ
ไปกันเริ่มจากตัวเก่งก่อนพี่เติ้ลเอาที่บอกว่าต้องไปเรียนจริงต้องไป
ต้องไปร้องไป
body ด้วยทำไมมันจะต้องจริงทุกอย่าง
เพราะว่าเขาต้องเป็นอเล็กคิมแบบที่เขาเชื่อจริง ๆ เราไม่ได้เอาเขามาทำตลกอะค่ะ เพราะว่าอเล็กคิมมันมีที่มาที่ไปว่าทำไมในเรื่องเขาถึงเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเขาเก่งทำทุกอย่าง ฉีกกฎธรรมชาติของร่างกายเก่งของการพูดภาษาอังกฤษพูดภาษาเกาหลีพูดภาษาพี่จองพี่คันแลนและยังพูดภาษาอีกภาษาหนึ่งซึ่งต้องรอใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไม่อยาก spoil นะคะต้องถามเก่งว่าเป็นยังไงบ้าง
เก่งเป็นไงบ้างครับพี่เติ้ลเหมือนมีอะไรอยากบอกพี่เติ้ลไหม
ครับผม
บอกอะไรพี่เติ้ลสักหน่อย
จะบอกว่าขอบคุณพี่เติ้ลมากครับเป็นโปรเจกต์ที่แบบ challenge ตัวเองมาก แล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับพี่เติ้ลนะดีใจที่ตัวเองแบบทำได้นะก็ขอบคุณพี่เติ้ลมากๆที่ให้โอกาสนี้
พี่บ๊อบบี้
ต่อไปพี่บอก
เราก็หนักเหมือนกันนะครับเรื่องนี้
มาโก้
ประกบเป็นไงบ้างครับ
เชิญเลยค่ะปะโก้
ประกบ
ประกอบค่ะเชิญเลยค่ะปะโก้
เป็น โปรเจกต์ที่เหนื่อยที่สุดตั้งแต่ทำมา ก็ต้องยกให้คนนี้แหละครับ ก็ทั้งเวิร์กช็อปทั้งซ้อมเต้น
โอ้
ทุกอย่าง ก็
คิดไหมคะว่าเราจะได้ทำ ในวัยแบบนี้
แรงมาก
ไม่ ไม่
กระดูก
อ๋อ
ไม่มีอะไรแรงจริง ๆ แล้วเราไม่เคยคิด แล้วก็ไม่คิดว่าจะได้กลับมาทำอะไรแบบนี้อีกซึ่งตรงนี้ด้วยแหละที่มันท้าทายเรา
ค่ะ
ให้เราต้องฟิต ให้เราต้องฟิตแล้วก็กลับมา ซึ่งมันคุ้มค่ามาก
อยากบอกอะไรผู้กำกับเราไหม
ขอบคุณมากเพราะว่าคนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่สร้างจักรวาล ทั้งหมดเกี่ยวกับ
เนื้อคู่เนื้อคู่
คือตั้งแต่สมัยคุณรุตทุกอย่างคือคนนี้
เขาเป็นคนกำเนิดมา
ใช่เป็นคนที่สร้าง character สร้างตัวละครทุกอย่างเป็นคนรับผิดชอบเป็นคนเขียนบท และเป็นผู้ช่วยผู้กำกับพี่มุกอีกทีหนึ่งแล้ววันนี้เขาก็คิดถึงเรา แล้วก็กลับมาอีกร่างหนึ่ง ซึ่งเราก็ถือว่าตรงนี้คือ
ต้องขอบคุณพี่บ๊อบบี้จริงๆ
พี่เติ้ลรู้สึกไงว่าทำไมเราถึงเขียนบทมาเพื่อเขา
หมายว่าตอนแรกไม่ได้เขียนมาเพื่อพี่บ๊อบบี้แต่ว่าพอเห็นในสิ่งที่ประกบเขาจะต้องทำในหนังอะค่ะก็รู้สึกว่าโอ้นักแสดงที่ต้องมาเล่นบทเนี้ยเขาต้องเป็นคนที่เราเชื่อจริงๆว่าเขาจะทำได้ ซึ่งหน้าพี่บ๊อบบี้ก็ลอยมาตอนที่น้องๆในทีมพูดแล้วก็รู้สึกว่า แต่ตอนนั้นน่ะก็กังวลเพราะว่าอย่างที่บอกว่า character จักรวาลของคุณรุตป้ารุตอะมันแข็งแรงมากในตัวเขาทุกวันนี้คนก็ยังเรียกเขาว่าคุณรุตป้ารุตอะไรเงี้ยเราก็เลยกลัวว่าถ้าเราทำไม่ดีพอคนจะยังเรียกแบบนั้นอยู่ซึ่งเราไม่อยากให้เป็นแบบนั้นก็เลยตกลงกับพี่บ๊อบบี้เลยว่าเราจะทำไงก็ได้ให้พี่บ๊อบบี้เป็นป้ากบให้ได้
แสดงว่าไม่ให้พี่บ๊อบบี้มาแบบปกติ
ไม่ค่ะไม่เราแบบเวิร์กช็อปเราแบบอะไรที่เรารู้สึกว่าพี่บ๊อบบี้อันนี้เป็นป้ารุตนะพี่บ๊อบบี้โหเราเป็นป้ารุตแล้วไม่ได้ ไม่ได้เลยเขา
ตรวจจับเลยถ้ารู้ออกมาปุ๊บ
ใช่ เขาต้องเป็นป้ากบ
จัดการ
ซึ่งเราเวิร์กช็อปกันแล้วพี่บ๊อบบี้ก็แป๊บเดียวพี่บ๊อบบี้ก็ได้เลย
แล้ววันนี้ก็มีน้องทักด้วยนะว่าตกลง
ค่ะ
ป้ารุตมารับบทเป็นป้ากบแล้วเหรอครับ
เป็นน้องเหรอ
ไม่แคร์อะไรแล้ว
ไม่แคร์
แคร์อะไร
ไปจอย
ปล่อยจอยใช่ค่ะ ก็ทุกคนมีความสุขกับการดูหนังโอ้ยพี่ก็มีความสุข happy แล้ว
เราเรียนเสื้อไปคืน
อย่า spoil นะคะอย่า spoil
ว้าว
ขยับมาตรงกลางลูกอ่ะ
มา
ว้าว
วันนี้เรามาเรื่องใหม่
ชีแต่งตัวเหมือนชีไปเปิดซีเกมมาเลยล่ะ
พรีเซนเตอร์เราเป็นพรีเซนเตอร์นะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างครับกับวันนี้ได้ on air แล้ว
ก็วันที่ฉายแล้วแรกค่ะ 10 ธันวาคม ก็พูดอะไรมากไม่ได้ ก็บอกตรงๆว่ายังไม่ได้ดูหนังเลยค่ะกำลังจะได้ดูหลังจากนี้แหละค่ะ เดี๋ยวจะได้ไปดูครั้งแรกว่าทั้งหมดที่เราทำกันมาตั้งแต่ต้นปีนี้ที่เราตั้งใจกันมาเนี่ย พอออกมาเป็นรูปเป็นร่างแล้วจะเป็นยังไงนะคะแล้วก็ตั้งใจว่าคือพวกเราทุกคนไม่มีใครได้ดูเลย มันก็เป็นอีกหนึ่ง feeling ที่เราร่วมกันทำงานมา วันนี้เรามาจับมือดูผลงานของเราไปด้วยกัน ใช่ค่ะ
อย่างเรื่อง
feedback
ไม่ได้คือแทบจะไม่ได้เช็คเลยค่ะ เพราะว่าไปเซอร์ไพรส์คนตามโรงต่างๆ
โอ้โห
ใช่ ตั้งแต่เช้ากับทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เหมือนไปเซอร์ไพรส์แต่ว่า feedback ที่เราจะได้รับก็คือจะเป็น feel ว่า สนุกมาก เหมือนเราตอนที่เราไปถามเขาว่าสนุกไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นประมาณนั้นค่ะ ใช่
กลับกลายเป็นว่าคนดูเซอร์ไพรส์เรา
ใช่กลับกลายว่าคนดูเซอร์ไพรส์เรา
มากกว่า
เพราะว่าเราได้ถามความรู้สึกของคนดูที่มีต่อหนังทั้งที่เรายังไม่ได้ดูอะไรอย่างเงี้ย ก็พอเราได้รับ คำตอบจากคนดูเราก็รู้สึกว่า มันเหมือนเรา สิ่งที่เราต้องการจะสื่อสารมันสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีเขาดูแล้วเขารู้สึกในสิ่งที่เราพยายามจะสื่อออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แจ็คก็น้ำตาไหลเลยค่ะ
ใช่ตั้งแต่10 โมงเช้าค่ะ ทั้งที่คิดว่าเดี๋ยวค่อยมาร้องตอน2 ทุ่ม
ก็คือร้องมาก่อนซ้อมร้องมาแล้ว
ซึ่ง ไหลไปแล้ว
ซ้อมร้องตั้งแต่10 โมงเช้าเลย
อย่างเรื่องนี้ยากสุดสำหรับเราคืออะไร
ยากทุกอย่างค่ะเพราะว่าต้องเก่ง ทุกอย่างแบบสุดๆไปเลยร้องเต้นน้ำหนักแล้วก็ด้วยเวลาที่ค่อนข้างบีบใน1 เดือนเราต้องทำให้ได้ทุกอย่างเลยอะไรเงี้ย inner ตัวไปฝันด้วยความเป็นดีว่าที่เราต้องไปให้ถึง ซึ่งเราก็ไม่เคยไปถึงแต่ว่าโอเคก็โชคดีตรงที่ว่าได้พี่เติ้ลเป็นผู้รวบรวม inner ทั้งหมด แล้วก็ส่งต่อมาให้เราได้ประกบในเรื่องได้พี่บ๊อบบี้ที่แบบ มาช่วยส่งให้มาช่วยเขาเรียกมาทำการบ้านก่อนเข้าฉากทำเขาเรียกภูมิหลังนักแสดงด้วยกันทำให้เรารู้สึกว่าโอเคเราจะผ่านมันไปได้ใช่
ด้วยภาพหนังเราว่ามันต้องเข้าไปหาแน่นอนคนเตรียมตัวแต่มันซ่อนอะไรไว้หลายอย่างมากอยากจะบอกอะไรกับ
ใช่
คนดู
เนี่ยชีดูแล้วไงชีก็รู้ว่ามีการซ่อนเงื่อนส่วนคนเล่นน่ะ ไม่รู้
อันนี้เป็นคำถามคนสุดท้ายไงจับมืออยู่
ต้องตอบให้ดีเอาให้น้ำตาไหล
คำถามคืออะไรก่อน
อยากจะบอกอะไรคนดูที่จะต้องเตรียมตัวไปชม
โอเค
กับการเปลี่ยนแปลงของแจ็
เรื่องนี้
นอกจากว่าแค่เรื่องสนุกเรื่องตลก
คกี้ครั้งนี้
อ๋อโอเค ดีว่าราวีเป็นหนังที่ดูแล้วสนุก แต่ไม่ใช่ฮาอย่างเดียว คือหนังที่เข้าไปแล้วถามว่าได้รับความเบาสมองอะไรอย่างงี้ไหมมันเบาอยู่แล้วแหละแต่ว่าปลายปีอย่างนี้ไม่อยากให้ทุกคนได้แค่ความเบาสมองอยากให้ทุกคนได้ไฟในการไปสู้ปีหน้าด้วย ดังนั้นก็อยากให้มาดูกันนะคะดีว่าราวี10 ธันวาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ค่ะ
วันนี้ละค่ะ
วันนี้
วันนี้ค่ะ
วันนี้ละค่ะ
พี่เรื่องไงบ้างสำหรับตัวละครของ
ใช่
แจ็คกี้
ไปฝัน
ไอ้ฝันเนี่ย
สมใจไหมคะ
ต้องให้คนดูเป็นคนตอบค่ะซึ่งท่านมั่นใจว่าคนดูจะตอบจริงๆว่าแจ็คกี้คือเหมาะสมที่สุดแล้วในการเป็นปลายฝันเขาได้ทำให้ปลายฝัน เป็นมากกว่าปลายฝันมาเป็นเพลงที่เต้นเคยเขียน จริงๆอันนี้คือเรื่องจริงแบบสุดๆไปเลยเมื่อเช้ามีคน DM มาเยอะมากว่าทำไมแจ็คกี้เล่นดีขนาดนี้ จริงๆจริงๆ
นักแสดงนำหญิง
จริงๆเราก็ ซึ่งเรา <laughs> ยัง
เอา
แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันเหมือนโชคชะตามันเหมือนว่าเวลาทุกอย่างจังหวะมันทำให้แจ็คกี้เขามารับบทนี้แล้วมันทำให้แจ็คกี้เขาทำให้ปลายฝันมันเป็นได้ขนาดนี้ทุกอย่างมัน ขอบคุณจริงๆที่มันเป็นแจ็คกี้อะค่ะในบทปลายฝัน
ค่ะตั้งแต่วัน cast ก็รู้วันฉายแล้วอะค่ะ
พูดเลยแล้วตอนนี้มันฉายเราพรั่งพรูได้เลยเหมือนเก่งพรั่งพรูไปแล้ว
หรอพังพูแล้วหรอ
พี่ว่าเราพรั่งเลย
ก็คือตั้งแต่วันที่ cast อะค่ะหนูยังไม่รู้เลยหนูจะได้เล่นไหมแต่หนูรู้แล้วว่าฉายได้แน่วันที่10 ธันวาคมนี้
เอารู้ว่าฉายแล้วแต่ไม่รู้ว่าเล่น
แต่ไม่รู้ว่าจะได้เล่นไหม ใช่คือทุกอย่างโปรเจกต์มันมา5 ปีแล้วอะค่ะมันก็รอคนที่แบบมา match เราก็รู้สึกว่าเหมือนเป็นคู่แท้ หรือเปล่า
ทำไมต้องให้เขาเพิ่มน้ำหนัก
เพราะว่า ด้วย character ปลายฝันเราจะเห็นว่า เขาทำผิดพลาด เขาเลือกตัดสินใจที่จะออกจากวงการ เพราะฉะนั้นเวลาเขาอยากจะกลับมาเนี่ย เราต้องการบางสิ่งบางอย่างให้คนดูได้เห็นว่าเขาได้ปล่อยตัวไปแล้ว สิ่งหนึ่งที่มันจะชัดเจนที่สุดคือน้ำหนัก ซึ่งเราเองพอมันเป็นภาพยนตร์นะคะจริงๆมันก็อย่างอื่นด้วยถ้าซีรีส์หรือจะละคร เราไม่อยากจะทำเอฟเฟกต์หรือทำอะไรที่มันปลอม แล้วคนดูรู้สึกได้ตั้งแต่แรกว่าอันนี้ไม่ได้อ้วนจริง นี่คือแบบยัดนุ่นนี่คือแบบใส่ CG อะไรเงี้ย เราก็เลยขอ เพราะว่าเราบอกกับแจ็คกี้ว่า ทุกน้ำหนักที่ขึ้นน่ะ มันเหมือนแจ็คกี้กำลังเดินไปหาปลายฝันอยู่ที่ปลายทาง ยิ่งคุณขึ้นได้เยอะเท่าไหร่ปลายฝันเขารอคุณอยู่ตรงนั้น แล้ววันนั้นที่แจ็คกี้เห็นตัวเองบนจอนี่พูดแบบนี้เลยว่าหนูจะต้องภูมิใจที่ตัวเองทำขนาดนี้เพื่อปลายฝันอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็ทำได้จริง
แต่กี้ภูมิใจไหมเราอ้วนลูก
ภูมิใจค่ะ ไม่เคยรู้สึก อ้วนขึ้นแล้วภูมิใจ แล้วก็เวลามีคนทักว่าอ้วนแล้วรู้สึกมีความสุขขนาดนี้มาก่อนเลย
เอออันนี้คือในชีวิตจะแบบอ้วนขนาดเนี้ย
ใช่ค่ะอ้วนที่สุดในชีวิตค่ะ
เออเราสามารถบอกวิธีไหมขึ้นแล้วลงยังไง
ไม่เห็นยากเลยนะคะ การทำให้อ้วนเนี่ย มันจะไปยากอะไรต้องไปกินกันสิคะโต้รุ่งสิคะ กินข้าวแล้วก็กินหวานสิคะ
ๆ ไม่พี่ก็ถามขึ้นแล้วลงขึ้นแล้วลง
ลงยังไงอะขึ้นแล้วลงยังไง
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ ขึ้นอย่างเดียวค่ะ
ของแจ็คกี้ตอนขึ้นตอนลงมีนักโภชนาการมาช่วยดูแลค่ะ ทาง GDH เขาก็จัดนักโภชนาการมาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ก็ดูตามการเผาผลาญในแต่ละวันของเรา ใช่ค่ะแต่ถ้าใครอยากเพิ่มเหมือนแจ็คกี้1เดือนอยากได้เร็วสุดแนะนำเป็นซดน้ำหม่าล่านะคะ
ทดเข้ามาแล้ว
ใช่ซดน้ำหม่าล่าแต่บอกเขาเอาที่ซดได้นะ เพราะว่ามันจะมีน้ำหม่าล่าที่ซดได้กับซดไม่ได้
เราถามผู้ชายจริงปิงปองมันทำได้ไหมคะซดน้ำหม่าล่า
น้ำมาล่า
ไปกินหม่าล่าซดแต่น้ำเหรอคะ อย่าไปกินค่ะ
เราต้องกินอะไรคะ
กินเยอะกินเนื้อด้วยค่ะ เนื้อเอามาหลายๆไม้เลยค่ะโกยทุกไม้ สายพานไหนมาโกยใส่หม้อให้หมด
ไม่พอใช่ไหมแล้วนี่ก็เข้าไปกินปีมันคุยเยอะไม่ห้ามกันเลย
กินสิคะ
เอออ่ะตัดมาสามคนค่ะแก๊ง
ตาคลี
มาลูกมา
ตาคลี
นะแกงตาคีไปทานกับแกงตาคีตัวดี
ไหนไหนเขาบอกว่ามีแก๊งตาคี
แกงตาคีตัวดี
เลยเหรอ
มีแก๊งตาคีตัวจริงด้วยนะ
ใช่ค่ะอันแนะนำตัวเราจากแก๊งไหนครับมองกลางค่ะ
ตรงกลางค่ะ3 2 1
สวัสดี
สวัสดีครับ
แก๊งตาคีค่ะ
ไม่ได้มีท่าไม่ได้มีอะไรไม่ต้องคาดหวังนะคะ
มาแค่นี้แหละ
อะไรในเรื่อง
ใช่ค่ะพิตเตอร์พีค่ะ
เริ่มมี
ไลลาค่ะ
คอปเจอร์ครับ
เออ
Inner ทั้งหมดใส่ในหนังไปแล้วค่ะ
ใส่แล้ว
ใช้ไปหมดแล้วทุกอย่าง
ดูดวิญญาณ
รำคาญหนูไหมหนูอะรู้สึกว่าตอนที่หนูเล่นอะหนูก็รำคาญตัวเองเลยเพราะมันต้องอยู่อย่างนี้ตลอดเลยแบบ What
จริงๆเราไม่ได้คนอย่างนั้นเหรอ
ไม่หนูเป็นคนเดินไปแล้วแม่เป็นไง
อย่างนั้น
ก็ส่วนน้อยแล้วเราต้องไปดึงส่วนน้อยจะมาให้มันเป็นส่วนใหญ่บางทีมันก็แบบ แต่ตอนที่อยู่ตอนที่กองอะไรเงี้ยแล้วเวลาไปถ่ายรายการอื่นหรืออะไรเงี้ยจะมาตลอดแต่พอรายโปรเจกต์จบคุณก็จะรู้เลยว่าคุณสามารถดูได้ในดีว่าราบิเท่านั้นใน character เนี้ย ไม่ได้ method เหมือนใครเขาค่ะไม่ได้มีความสามารถอะไร
เป็นไงบ้างสามคนเนี่ย
เป็นตอด
เติ้ลเขามี character ยังไงเขาอยากได้แบบไหน
อย่างตัวของหนูเองอ่ะพี่เติ้ลบอกว่า มึงจะได้ทำอะไร ทุกศาสตร์ที่มีอ่ะที่แบบศักยภาพทั้งหมดของหนูเองอ่ะ
แต่หลักๆเป็น
เอามาใส่ในนี้หมดแล้ว
หลักๆที่ศาสตร์ก็คือไสยศาสตร์
ด้วย
ของเขา
ทุกอย่างเลยซึ่งแบบว่ามันไม่ค่อยชีวิตประจำวันไม่ค่อยได้ทำก็คือมาใส่ในเรื่องนี้หมดแล้ว ก็มีบ้างค่ะ
อืม
ที่พี่เติ้ลก็บอกว่าเต็มที่เลย
ก็อย่างเช่นผีเข้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็ถนัดอยู่แล้วไง
อืม ถนัดด้วย
ใช่ ค่ะเป็นมิจฉาชีพค่ะ
อย่างคุณปิงปองเป็นไงบ้างกับเรื่องนี้ มันไกลตัวหรือว่ามันอยู่ในตัว มันไกลตัวหรืออยู่ในตัว
มันที่จริงอะพี่เติ้ลอะเขาก็บอกว่าเราอะจะ ทำเหมือนเดิมก็ได้นะแต่ผลลัพธ์มันก็ได้แบบเดิมแล้วก็มองหน้าหนู เขาดูถูก คือมองเหมือนว่าเราเป็นนักแสดงชั้นต่ำนะ แล้วเราจะทำยังไง
มีเลยเหรอ
กดดันมาก
ไม่ใช่เขาไม่ได้บอกว่าเราชั้นต่ำแต่ inner เขาอะบอกว่าถ้าทำแบบเดิมก็ได้ผลลัพธ์แบบเดิมๆกลับไปบ้านแบบ เดินไปไหนก็แบบเราจะทำยังไงอะ คุณหา character นี้มาจากไหนสุดท้ายก็ต้องไปนั่งเข้าเวิร์กช็อปดูพี่เติ้ลเขาก็ไปเจอกว่าจะเจอจุดที่มันจะเป็นแบบชุบชาบชุบชาบแล้วก็ได้ออกมาเป็นพี่เติ้ล
แต่ว่า character เนี้ยมีความเป็นคนเสนอมานะคะหมายว่า
อ้าว ไม่ได้ฉีกอ่ะ
ไม่ว่าชึบชับชึบชับเนี่ยเพราะว่า
มาขายอ่ะ
ก็คุยกับนางว่าลองหาที่อะไรที่ตัวเองแบบทำสบายตัวและชอบมันก็ทำอันนี้ส่งมาให้ดูเขาบอกเอาแบบนี้เลย
ซึ่งก็ต้องให้ทำทั้งเรื่อง
ทั้งเรื่อง
อยู่อย่างนั้น
อยู่อย่างนั้น
ทั้งเรื่อง
ไม่คนที่เขาดูแล้วก็ถามเราเมื่อยไหมนี่เราไหม
โอ้โหก็เป็นนวดอ่ะปกติอ่ะเขานวดเท้าก่อนใช่ป่ะ หนูหยิบมือหมอนวดอ่ะจากตีนหนูอ่ะมาที่หน้าเลย บอกกดเข้าไปตรงนี้กดเข้าไปโคตรเมื่อยเลยหน้า คือหนูอยากนะจะบอกให้คนที่เป็นร้านนวดนะคะ มันยิ้มมันใช้หน้าเยอะบางทีมันต้องมีกดจุดที่หน้ากดไปตรงตุ่มอะไรไม่รู้เนี้ยหนูสบายผ่อนคลายเขานวดเท้าหนูเขามานวดหน้าหนูต่อ
อย่างไรคนงง เราสองคนเจอนุนิวได้ไง วันที่รู้ว่าต้องนุนิวมาอยู่แก๊งเรามัน
มัน contrast กันมาก
เออมันรู้สึกไง
หนูก็คิดไม่ออกเหมือนกันค่ะภาพนั้นอ่ะแต่ก็เกิดขึ้นแล้ว
เออ
คือเลเวลน้องเขาจะอยู่เป็นชั้นสูงมาก
ใช่
ของหนูจะเป็นคนชั้นต่ำถ้าให้เราขึ้นไปมันอาจจะยาก
ลงมา ก็เลยได้
ลงมาง่ายกว่า
เป็นไงบ้างต้องเขาเรียกพฤติกรรมของน้องเขาต้องยังไงให้ไปอยู่กับพวกเราให้ได้อะ
อะไรที่น้องคิดว่าดีที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการปฏิบัติตน
เออ
มันไม่เลิศ
อันนี้คือสอนน้อง
ใช่หนูทำอย่างนั้นไม่เลิศ
ใช่
เออ
ดูแบบ
ก็สอนน้องให้น้องสู้คนเพราะน้องเป็นคนไม่ค่อยสู้คนแล้วหลังมาสู้เริ่มสู้หนูแล้ว
อันนี้เป็นไงบ้างคะร่วมงานกับพี่เขา
ครับ สนุก
เออสนุก
หมดแล้วหมดโปรเจกต์แล้ว มีอะไรอยากบอก
ที่เราก็จะชอบพูดกันว่าหนังจบ คนจบ หนังจบแล้วเราแยก <laughs> leave group เลยเราเล่นไม่ใช่
เตรียม leave group
ก็รู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบได้ร่วมงานกันแล้วว่า เราก็จะเป็นอย่างนี้แหละไปตลอด เฮ้ย ได้ครอบครัวเพิ่มขึ้น ไม่จบเนาะคนไม่จบ
คนไม่จบคนไม่จบ
คนยังไม่จบ
สุดท้ายพี่เติ้ลมาฝากตรงกลางครับผมจักรวาลของเรา
จักรวาลของเราได้เกิดขึ้น
ตั้งแต่
สมบูรณ์แบบแล้ว
วินาทีแรกจนสุดท้ายก็จักรวาลของเราหมดเลย
คำถามชุดที่
พี่เติ้ลมาฝากจักรวาลของเรา
ให้โอกาสคุณหน่อยไม่รู้จะมีโอกาสได้เล่นหนังหรือเปล่า
โอ้ย
พี่เติ้ลก็อย่ามาตรงกลางอาจจะไปข้างหน้าครับผมนะพี่เติ้ล
เลยแต่งตัวเต็ม
มาเข้ามาข้างหน้า
ขยับเข้ามาขยับเข้ามารักกันรักกัน
ฝาก จักรวาลของพี่เติ้ล100 ล้านหนึ่ง
ฝากนะคะใครที่เคยติดตามเต้นมาตั้งแต่ Diary to See to See and the Fake นะคะ เชื่อมั่นว่าเรื่องนี้คุณจะไม่มีทางผิดหวังเป็นอันขาด แล้วคุณจะชอบมันมากยิ่งขึ้น เอาจริงแค่มาดูการแสดงของนักแสดงทั้งหมดนี้ รวมถึงคนอื่นๆที่อยู่ในหนังอ่ะก็คุ้มแล้วจริงๆนะ อย่างที่บอกว่าเขาได้ให้พลังทางการแสดงศักยภาพทางการแสดงทุกอย่างในหนังเรื่องนี้จริง ๆ ทั้งร้องเล่นเต้นทุกอย่างเขาทำหมดเลย แล้วก็มากไปกว่านั้นคือสิ่งที่อยู่ในตัวปลายฝันนางเอกของเราที่เราอยากจะเล่าในหนังเรื่องนี้นะคะจะคิดว่าไหม <laughs> เราโดยเฉพาะเพลง Beauty in You อะค่ะ เอาง่ายๆแล้วหนังกำกับเรื่องเนี้ยต้นร้องเพลงนี้ให้ตัวเองฟังแทบจะทุกวันในช่วงเวลาที่แบบเราไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นยังไงเราหมดพลังในการทำงานอะไรเงี้ยอยากให้ลองไปฟังเพลงนี้ไปดูความหมายที่เพลงนี้ต้องการจะสื่อให้กับคุณ แล้วเชื่อมั่นว่าดีว่าราวีจะเป็นหนังที่ให้ความบันเทิงแบบครบรสรวมถึงให้ positive energy เพื่อที่เราจะไม่มีกำลังไปสู้ต่อในปีหน้าๆหรือปีต่อๆไปนะคะ ฝากทุกคนด้วยนะคะดีว่าราวีค่ะ
ทั้งหมดมองกล้องกลางครับผม